ผมมุนีอังกินัน อดีตสจจังหวัดเพชรบุรี หรือว่าในนามนักร้อง สายทานศรัทธาเจ้าของเพลง คนอะไรใจดำแม่ใจโตซึ่งเป็นอดีตไปแล้วแหละ นะครับวันนี้ก็คง ได้มา คุยกันเรื่อง วาระสำคัญที่ เรื่องของสายัณสัญญา ที่ ทุกๆคนก็อยากจะรู้ ในตัวสายัณกับผมว่า สนิทกันแบบไหนแล้วก็รู้จักกันอย่างไร และมาที่มาที่ไปอย่างไรนะครับถึงได้มาเป็นคนทำดนตรีให้สายัณสัญญายุคที่สองกับพุ่มพวงและทำเพลงมนต์เพลงเพลงธรณีชีวิต โฉมนางปากหวานอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตของผม เหมือนกับ ถ้าภาษาลูกทุ่งเขาเรียกว่านายทุนแต่ผมไม่ใช่ผมทำให้เพื่อนกับน้องผม น้องคือพุ่มพวงเพื่อนก็คือสายัณไม่เข้าใจเขาแต่ถามว่า วันที่หมอเขาบอกห้ามออกไปไหนเนี่ยที่เรามารักษาเนี่ยโอกาส หายมันไม่มีหรอกแต่โอกาสอยู่ได้นานมี หมอเขาไม่ให้ออกไปไหน ให้นอนกลัวจะติดเชื้อ เท่าที่วันแรกที่ผมไปพระรามเก้าอ่ะวันที่เขาย้ายไปพระรามเก้าผมก็อยู่ ก็มีแขกใหญ่ๆมาเยี่ยมกันว่าจะติดเชื้อ เขาก็คุยกับผมดีนะ บอกว่าผมว่าหามันเป็นได้ไงว่าโรคนี้เขาบอกเออถึงว่าโรคนี้เป็นได้ไงเขาพูดแบบผมผมเงี้ย มันเป็นได้ไงมันก็งงอยู่เพราะว่าเขาก็งง แต่แล้วบอกสู้ๆแล้วกันเพื่อนบอกว่าสู้ๆโอเคเอาก็ครอบครัวก็ให้กำลังใจทุกคน เสร็จแล้วปรากฏว่า อืม ก็มีการวางแผนจะช่วยเหลือสายันนี่แหละจุดนี้แหละผมว่าเป็นจุดที่ ทำให้สายันติดเชื้อ คือคนเราจะช่วยเนี่ยผมถามนิดนึงว่า ลักษณะผมก็ว่าผมไม่เห็นด้วยนะที่ว่าช่วยแล้วต้องให้ตัวเขาไปโชว์ไปอะไรทั้งที่เขาอยู่สภาพที่ว่าใกล้จะตายแหละไม่ตายแหละแล้วอยู่ๆก็ให้เขาไปโชว์ตัวเงี้ย แล้วเราจะรู้ไหมอีกกี่ร้อยคนที่อยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยติดเชื้ออะไรมั่งเราก็ไม่รู้เป็นอะไรมั่งก็ไม่รู้ แล้วเขาเนี่ยเป็นคนไข้ระยะสุดท้ายเนี่ยเขาต้องนอนพักผ่อนบำรุงหาอะไรมาทำ ไปร้องเพลงที่พระประแดงวันนั้นรู้สึกว่า ด้วยเงินนี่แหละเขาก็อยากจะหาเงินไว้ให้ ลูกเต้าได้เรียนได้ใช้จ่ายนี่แหละมันก็ หัวหน้าครอบครัวนะ คนว่าเป็นพ่อเหมือนเราเป็นพ่อเราก็ต้องเลี้ยงลูกให้ให้ได้อะ ก็กลัวว่าถ้าเราเป็นอะไรไปลูกจะได้สบายก็ก็ก็มันเป็นกฎกติกาของ ธรรมชาติของคนเรา ก็ก็ต้องรักลูกรักเมีย เสร็จแล้วก็ต้องไป แบบเหมือนกับเหมือนกับจะว่าสัญญาว่าจ้างทุกคนจะมอบเป็นเวทีไง ให้สายันไปร้องเพลงทุกผมมาฟังเสียงตอนที่เขาร้องเพลง พูดจนพูดจนไม่ออกไปร้องเพลงผมนึกในใจโอ้ยไปทรมานเปล่าๆว่าถ้าจะช่วยจริงช่วยแม่งโรงพยาบาลนั่นแหละจบ อย่างน้อยๆเอาไปให้กับโรงพยาบาลใช่ไหมมันก็ไม่มีอะไรต้องไปคอนส่งคอนเสิร์ตอีก เอาหลังจากนั้นจบมาแล้ว อันหลังนี่หนักเลย พอหลังจากพระรามเก้ามาแล้วก็เข้ามาหาหมอก็แย่อีกแต่อันหลังเนี่ยจะหนักกว่าอันที่ไป วัดไร่ขิงเนี่ย เนี่ยหนักเลยอันเนี้ยที่ไปวัดไร่ขิงไป ก็ด้วยความอยากจะได้เงิน จากพรรคพวกที่เขาจัดงานให้เงี้ย จะหาเงินให้สายันน่ะ ก็เราก็รู้สึกว่าเขาก็อยากได้เงินนะผมก็ไปวัดไร่ขิงอ่ะผมไปตั้งแต่บ่ายสี่โมงเย็นนะผมก็เนื้อสายันนั้นมาหกโมงเขามา มาก็ประมาณสักเกือบสองทุ่มทุ่มกว่าว่าจะออกโรงพยาบาลได้หมอต้องให้พักผ่อนเจียรถพยาบาลมานะ ความรู้สึกของผมมันเห็นอย่างนั้น มันก็เหมือนกับว่าทำไมเราต้องเอาคนมาทรมานนะถ้าจะช่วยกันทำไมไม่ไม่ช่วยกันแบบที่โรงพยาบาลหรือว่าเข้าบัญชีเหมือนหน้าจออะไรก็ว่าไปทำไมจะต้อง ไปให้เขาไปลำบากเขารู้เขาเขาร้องเพลงอยู่แล้วเขาเคยร้องเพลงอยู่แล้วเคยเห็นหน้าเวทีกันมาเยอะแยะเขาเคยซื้อแผ่นเสียงเคยซื้อซีดีไปฟังก็ฟังซีดีแล้วช่วยก็ได้ทำไมต้องไปจัดอย่างนั้นคิดจัดกันแล้วจัดแล้วได้ประโยชน์ไหม กลับจากวัดไร่ขิงก็ติดเชื้อเลย หลังจากนั้นอีกสิบวันก็เสียชีวิตจากวัดไร่กลับจากวัดไร่ขิงมาหมอบอกเลยว่าติดเชื้ออย่างแรง ที่วัดไร่ขิง ไม่รู้ใครตัวใครมันเต็มไปหมด นี่ผมเห็นกับตาเลยแต่ผมถามว่า คนจัดเขาก็คิดดีนะ อยากจะช่วยเหลือแต่เขาไม่คำนึงว่าขณะเนี้ย ตัวสายันเนี่ยมันไม่ใช่คนธรรมดาแบบที่พวกเราเป็นเขาเป็นโรคที่ร้ายแรง อย่างน้อยก็อย่าให้เขามาทรมานเลยถ้าเขาน็อกกลางทางเลยตายกลางทางมันจะเป็นบาปต่อคนจัดด้วยผมว่างั้นนะคิดในใจ แต่คิดว่าอืมเขาก็คงอยู่ได้นานละถ้าเขาทำตามหมอสั่ง กลับจากวัดไร่ขิงนี่แหละ ติดเชื้ออย่างแรงหมอบอก ด้วยเหตุอะไรไม่รู้หรือจะเครียดส่วนตัวเรื่อง งานหรือเปล่าที่จัดงานหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเห็นว่าจัดแล้วมีปัญหากันหน่อยแค่นั้นเอง ก็จบไม่มีอะไรผมก็ถือว่าตรงเนี้ย มันก็เป็น บุญวาสนาของคนแต่ผมว่าเขาไปอย่างเงี้ยนะ ไปแบบคนยิ่งใหญ่เสียชีวิตอย่างเงี้ยในขณะที่เขายังเป็นนักร้องมีชื่อเสียงเงี้ย ก็แฟนเพลงก็ล้นหลาม ล้นหลามผมว่าอันเนี้ย ก็สมเกียรติเขาที่เขาเป็นสายัณสัญญา เขาเป็นนักร้องคนเดียวนะที่ทุกคนยอมรับว่าเขาร้องเพลงอัดแผ่นเนี่ย ไม่มีใครสู้เขาได้สักคน หมอเอื้ออารีเจ้าเก่า สมัยผมเป็นนักร้องเขาบอกเลยว่าเวลาสายันอัดเพลงเขาอยากไปดู ถึงแม้เขาไม่ได้แต่งเพลงเขาเป็นนักจัดรายการหมอเอื้อบอกว่าผมอยากดูมากไอ้เป้าอัดเพลงเนี่ยเพราะว่าเป้ามันอัดเพลงมันใช้อารมณ์อัดมันไม่ได้ร้องแบบเหมือนขอไปที
สมุนไพรน้ำมันว่านแผนโบราณ เทพเจ้าเขาคิชฌกูฏจันทบุรี จากตำราแผนโบราณ เก่าแก่ รวมว่านสมุนไพรหลายชนิด มีคุณภาพ คุณประโยชน์ รู้จักกันนาน สมุนไพรน้ำมันว่าน ท่านพ่อเขียน เทพเจ้าเขาคิชฌกูฏสมุนไพรน้ำมันว่าน แผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันว่าน ยาหม่อง แผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันหอม แผนโบราณ ตราเทพเจ้าเขาคิชฌกูฏคุณภาพดี มีคุณประโยชน์กองทุนหนึ่งใจให้ธรรมะ สนใจติดต่อ สั่งซื้อ โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า ห้า สาม หรือส่ง เอส เอ็ม เอส